แฉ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 สดสดแฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดโอ้สี สนับสนุนโดยง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่งอยู่คู่ครัวไทยมากกว่า หกสิบ ปี
แน่นอนครับการเดินทางครั้งนี้ขอบคุณแอร์เอเชียขอบคุณจังหวัดบึงกาฬครับที่ให้การต้อนรับเราอย่างดีวันนี้คุณจะไปถ้ำนาคาคุณสามารถลงต้องลงทะเบียนกันไว้ก่อนนะฮะด้วยระบบออนไลน์เพื่อที่จะต่อคิวกันเพราะว่าจะต้องเป็นการจำกัดคนในการขึ้นถ้ำนาคาเหมือนกันแล้วการขึ้นไปขอให้ไปด้วยความเคารพกันแล้วกันอ่ะเมื่อกี้ในระหว่างเบรกกันอยู่มีคนถามมาเยอะเหลือเกินสำหรับกระเป๋าเงินนะฮะจริงๆแล้วโปรโมชั่นสำหรับสามสิบสายแรกซื้อกระเป๋าหนังแท้ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทคุณจะได้ฟรีๆนะฮะกระเป๋าใส่นามบัตรอีกหนึ่งใบมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทฟรีๆคุณสามารถ add ไลน์เข้าไปครับ M E E M O N มีมนนะฮะ ไลน์ แอด M E E M O N หรือคุณสามารถติดต่อเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า เก้า เก้า แปด สี่ สี่ หรือ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า หก ศูนย์ ห้า สี่ สอง สี่ หรือคุณสามารถไปดูที่ร้านกันได้นะครับร้านของเขาอยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้นสามโซนโรบินสันครับอีกครั้งหนึ่งนะฮะเฉพาะสามสิบสายแรกซื้อกระเป๋าหนังแท้มูลค่า สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทฟรีกระเป๋าใส่นามบัตรหนึ่งใบมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทฟรีติดต่อครับ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า เก้า เก้า แปด สี่ สี่ หรือ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า หก ศูนย์ ห้า สี่ สอง สี่ add ไลน์มีมนนะครับหรือคุณจะไปดูที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้นสามโซนโรบินสันฮะ อ่ะเรียกได้ว่าการประกวดนางงามปีนี้เข้มข้นมากถึงขนาดพิธีกรของเราเนี่ยลางานนะฮะ ลางานไปเชียร์นางงามอ้าวขอมอบเวทีนี้กับปุ๊กโกะค่ะหนู
สวัสดีค่ะและแน่นอนนะคะ
อากระเถิบเข้าไปค่ะหนูสวัสดีเปิดรายการตั้งแต่เบรกหนึ่งแล้วกันโลกจะสวัสดี
อ่า เอาโอเคคุณแม่นั่งเลยวันนี้ให้เกียรติหนูเหรอแม่เหรอ
อ่า อ่า ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะแน่นอนวันนี้นะคะเราก็ต้อนรับน้องๆนะคะทั้งหมดห้าคนจากเวทีนะคะ MUT Thailand สองพันยี่สิบ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรียกว่าเป็นปีการประกวดนางงามที่ร้อนแรงมากๆนะครับตั้งแต่ประกาศสามสิบคนสุดท้าย
เออ
ข่าวดังมากมาย
ค่ะ
หนึ่งในห้าใครเล่นมูเตลูลูกใคร
มีไหมคะ
ใครคือนางลูก
มี มีใครเป็นนางรูปไหม
อ๋อไม่ใช่ ไม่มีค่ะ
มีแต่นางไหว้ได้ไหมแม่
นางว่า
เออ
ใช่ใช่ใช่พระอย่างเงี้ย
นั่งสวดอย่างนี้ได้ไหมคะ
เออ
สวดมนต์เช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าเขามีเมาส์มาวันนั้นพี่มดดำเขา phone in มาเขา
อ่า
phone in น้องซามีน่ากับเออกับแอนนาเขาบอกว่า
อืม
ค่ะ
วันนั้นเขาบอกว่าเนี่ยข่าวมันมีมาบอกว่าเนี่ยมีนางงามแบบว่าเวลาจะท่องก็เอามือถือมาป้องป้องที่ปากแล้วก็สูดแล้วเวลาลูบเพื่อนเพื่อนวิ่งไปอ้วกกันใหญ่เลยมีไหมคะหนูหนู
มีความจริงไหมอ่ะอันนี้
จริงเหรอคะ
ในห้าคนนี้มีใครรูปไหมคะ
ข้อเท็จจริงอยากรู้อ๋อ
จริงถ้าถามนี่ไม่เคยไม่เคยเห็นหรือสัมผัสนะคะนี่จะบอกว่าไม่รู้มากกว่า
อืม อื
อื เอาละทั้งห้าคนนะครับอย่างที่เราเคยบอกค่อนข้างไปตามคาดหมาย
ใครไหม
ใช
ที่เขาบอกหนู่ยังไงก็ต้องได้แล้วรู้สึกไง
โหยจริงๆก็มันมันคือความตั้งใจค่ะเพราะว่าได้เตรียมตัวมาปีกว่าสำหรับการประกวดครั้งนี้มันคือความตั้งใจการฝึกฝนคือทุกอย่างมารวมกันก็ขอบคุณค่ะที่เห็นศักยภาพของด้าแล้วก็ความ
อืม
อืม
ตั้งใจของด้า
ถือว่าเป็นนางงามปีนี้
คือจริงๆแล้วทั้งห้าคนอย่างที่บอกว่าหลายๆคนก็เคยผ่านเวทีประกวดมาบ้างแล้วอย่าง
อ่า
ค่ะ
ที่ทราบกันว่าอย่างน้องวีนาเองก็เคยชิมลางเวทีมา สองถึงสาม รอบถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
รอบนี้คือรอบที่สามไหมคะ
รอบนี้คือรอบที่สองค่ะ
เออรอบที่สอง
อ่ารอบแรกตอนไหน
ก่อนก่อนหน้านี้ก่อนที่มาประกวดที่ได้ตำแหน่งตอนนั้นรองเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ก่อนหน้านี้ปี สองพันสิบแปดค่ะ ได้รองอันดับสี่รองอันดับสามค่ะ
เออ อืม ค่ะ
เวทีตอนนั้น
ใช่
เอ็ม ยูที เหมือนกัน
คนที่ได้คนคนที่ได้ตำแหน่งก็คือน้อง
นิ้งโส
นิ้งใช่
นี่
ภิดา
ไหม
โสภิด
ค่ะ ปีนั้
อ่าค่ะ
า
นใช่ค่ะ
ถามหน่อยตอนนั้นกับปีนี้มันแตกต่างกันยังไงบ้างวีนา
โอ้โห ถ้าเป็นความรู้สึกของวีนานะคะ แตกต่างกันมากเลย
อืม
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีประสบการณ์เลย
อืมอืมอืม
ค่ะ
แล้ววีนาก็ยังเด็กมากๆ ตอนนี้ผ่านมาสองปีวีนามีประสบการณ์มากขึ้นแล้ว แล้วก็เข้าใจในการประกวดนางงามมากยิ่งขึ้น วีนามีความสุขกับทุกๆวันมากยิ่งกว่าตอนนั้น
อืม
เพราะตอนนั้นกดดันมาก แล้วก็เครียดทุกวันเลยค่ะ
ค่ะ
อืม
มีคนถามพี่ก็ถามว่าจะมาอีกไหมอะหนู ยังไงเล่าสิพอเพิ่งยี่สิบสี่ใช่ไหม
ก็ ใช่ค่ะ
พอถึงยี่สิบแปดนะพอถึงยี่สิบแปดปีนี้ยี่สิบ
ยังได้อีกปีหนึ่งอ๋อเหรอเดี๋ยวนี้ก็ยี่สิบแปด
ใช่ค่ะ
แปดเออ
ก็ตอนนี้เพิ่งประกวดจบยังยังไม่ทันหายเหนื่อยเลยค่ะ <laughs> ก็ขอคิดก่อน
อืม
ฉีดยาอยู่ค่ะ
เออฉีดยาให้มา
ฉีดยา
ฉีดยาอยู่
อยู่อ่า
อ่ะ
มาถึงพรฟ้าบ้างดีกว่า
พอฟ้าบ้างเป็นยังไงบ้าง
พรฟ้าเป็นสาวเหนือ
ไม่ค่ะสาวใต้ค่ะแม่ประตูสู่ภาคใต้ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
เอาประจวบคีรี
เออ
ใช่
ขันธ์
ประจวบประจวบคนนี้เขาก็บอกว่าไปคว้าตำแหน่งมาหลายเวทีเหมือนกัน
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจมาลง MUT ปีนี้อาถามพรฟ้าเลย
คือเอาจริงๆอ่ะที่ตัดสินใจเพราะว่ามันเหมือนมันเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายของชีวิตแล้วแล้วเราก็คิดว่าถ้าเราได้คาดสายสะพายไทยแลนด์อีกครั้งหนึ่งอ่ะมันคงเป็นความภาคภูมิใจเหมือนกันเพราะว่าพรฟ้าเป็นทหารไม่ได้อยากเป็นมากก็คืออยาก
อืมอืม
อืม
อยากแบบทำอะไรเพื่อชาติอยากตอบแทนคุณแผ่นดินชาติมากเลยเราก็เลยคิดว่าถ้าเราได้เป็นตัวแทนประเทศไทยอ่ะบนเวทีระดับโลกถ้าเป็น MUT เอ็ม ยู อีกครั้งหนึ่งอ่ะมันจะรู้สึกยังไงมันก็คงจะแบบทำที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เพราะเราเคยไปสัมผัสมาแล้วว่ามันมีความ
อืม ฮะ
proud ขนาดไหนที่เราได้ทำ
อืมฮะ
อีกหนึ่งอันก็คือบอกว่าเหมือนได้ปลดล็อกล้างมลทินให้กับตัวเอง
จริง
คือยังไง
ด้วย
จริงคือในปี สองพันสิบห้า นะคะพรฟ้าเคยมีข่าวในเรื่องเกี่ยวกับคดียาเสพติดแล้วก็มองว่าพรฟ้าเป็นคนไม่ดีพรฟ้าใช้ยาเสพติดไหมแต่
อืม
อืม
ด้วยความที่เราผ่านกระบวนทางการกฎหมายเรียบร้อยแล้วเรามี paper ออกมาชัดเจนว่าเราไม่ได้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดแต่พรฟ้าไม่เคยมีโอกาสได้ออกมาพูดได้ออกมาเคลียร์ตัวเองเพราะตอนนั้นคือสื่อเขาไม่ได้สนใจพรฟ้าแล้วแล้วตอนนั้นคือเหมือนเสียงของเรามันเล็กมากการที่พรฟ้ากลับมาประกวดอีกครั้งหนึ่งมันคือการที่แสดงจุดยืนให้ทุกคนเห็นว่า
อืม อืม
เราอ่ะไม่ได้มีมลทินนะ
อืม
มันคือตราบาปที่พรฟ้า unlock ตัวเองไปแล้ว
หมายถึงห้าห้าปีที่ผ่านมาคือเก็บกดเรื่องนี้มา
จม แม่หนู
มันจะวนว่าเราจะอยู่ในสังคมได้ยังไง
หนูเป็นเกือบเฉียดตายอะเกือบฆ่าตัวตาย
ขนาดนั้นเลย
ใช่มันมันมันถูกแบบ break down มากๆแล้วก็ทุกครั้งที่อ่านคอมเมนต์อะน้ำตามันไหล
จริงเหรอ
จริงน้ำตามันไหลจริงๆแล้วมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนตัดสินเราจากตรงนั้นทั้งที่เราก็มีหลักฐานอยู่แต่เราไม่เคยออกมาโชว์มันก็เลยเป็นตราบาปของตัวเราเองที่เรารู้สึกมาตลอดว่าเราปลดล็อกไม่ได้สักทีหนึ่งเราเคย
ใจเย็น
อืม
คิดจะฆ่าตัวตายเราเราเกือบเป็นโรคซึมเศร้าแต่เราดึงตัวเองกลับมาได้เพราะว่าเราคิดว่า ไม่สักวันหนึ่งมันต้องพิสูจน์ได้แล้วหนู
จนนี่แหละ Miss Universe Thailand เนี่ยเป็นจุดพิสูจน์ให้หนู
จนวันนี้ใช่ใช่ก็คือพิสูจน์ด้วยผลงานเลยว่าเรามีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานนะเราไม่ใช่เป็นคนที่ติดยาเสพติดนะหรือเราเป็นคนที่ผ่านปัญหามาได้แล้วเราก็เลยอยากจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกคนที่กำลังใช้ชีวิตวัยรุ่นอยู่ ควรมีสติอย่าประมาทเพราะชีวิตคุณอาจจะพลิกผันไปทางที่ดีหรือเลวได้แม้เพียงเสี้ยววินาทีเดียว
อ่ะอีกสองคนจับประกวดจ้า
อืม แน่นอนน้องแพรวนิชอย่างที่ทราบกันว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยเป็นรอง
ค่ะ
Miss World มาแล้ว Miss World Thailand
ใช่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 ค่ะ
แล้วตัดสินใจอย่างไรทำไมถึงมาลง MUT ครั้งนี้คะ
ก็ต้องบอกว่าพอเริ่มต้นเข้าวงการนางงามด้วยการไปประกวด Miss Universe Thailand ประจำปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ แต่ว่าปีนั้นเราไม่เข้ารอบแล้วหลังจากนั้นก็มีโอกาสได้ไปเข้าร่วมประกวดนางสาวถิ่นไทยงาม
ค่ะ อืม
แล้วก็ Miss Thailand World แล้วจะบอกว่าใจมันก็ยังคงอยู่ที่
อืม
Miss Universe Thailand อยู่
อืม
เมื่อย้อนไปเมื่อปีที่นี้ประกวด Miss Universe ที่บ้านเราเนาะเราก็มีโอกาสไปดูเราเคยคิดว่าการได้ตำแหน่ง
ค่ะ
Miss Thailand World มันรองอันดับหนึ่ง Miss Thailand World มันมันมันพอแล้วอะไรเงี้ยแต่วันที่เราไปเจอนิ้งเดินอยู่บนเวที
ฮะ
Miss Universe อะเราเห็นภาพตัวเองเดินอยู่บนนั้น
อืม
มันก็เลยจุดไฟขึ้นมาอีกครั้ง ก็หลังจากวันนั้นก็เตรียมตัวเองมาตลอดเพื่ออันนี้แล้วสุดท้าย
เพื่อ Miss Universe Thailand
ใช่ค่ะ แล้วสุดท้ายก็เออกลับมาคืออาจจะไม่ได้ตำแหน่งแบบที่หนึ่งแต่เงี้ยแต่สุดท้ายแล้วคือเราก็ได้ใช้นามสกุล Miss Universe Thailand แล้วก็มีความสุขมาก
พี่ถามหน่อยก่อนหน้านี้ตอนที่เขายังไม่ขยายอายุที่เขาบอกว่าได้แค่ยี่สิบเจ็ดตอนนั้นน่ะพอเรารู้ว่ามันได้แค่นั้นแล้วเราอายุเกินแล้วเพราะมันเลื่อนมาด้วยโควิดอ่ะหนูรู้สึกยังไงเจ็บปวดรวดร้าวไหม
ค่ะ เหมือนอกหักกับผู้ชายคนเดิมซ้ำรอบที่สองอ่ะมันร้องไห้เลยชีวิต
เออ
ในละครที่เขาขับรถไปร้องไห้ไปอ่ะชีวิตแพรวันนี้เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ
เออ
จริงเห
ค่ะ
มันมันมันเห็นภาพมันแบบทุกอย่างเราเตรียมตัวมาดีมากอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายเราก็เออมันไม่ได้มันก็คือยอมรับได้นะคะแต่มันก็เสียใจมัน
รอ
hurt มากแบบขับรถไปร้องไห้ไปจะต้องบอกตัวเองว่าหยุดก่อนหยุดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวรถชนอะไรอย่างเงี้ยแบบต้องมีสติกับตัวเองมากก็ร้องไห้หนักมากเหมือนกันค่ะ
อืม
แต่วันที่ได้ข่าวว่าได้เขาขยายอายุแล้วเนี่ยวันนั้นเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
อืม
มันงงอ่ะมันคือพี่ปุ้ยเขาพูดบอกว่า เหมือนเขาพูดปีปีย้อนหลังอ่ะมันก็เลยทำให้เรานั่งคิดว่าคุยกับพี่เลี้ยงบอกนี่คือได้ใช่ไหมอะไรเงี้ยสุดท้ายก็
ฮะ เออ
เออ
อ๋อมันได้นี่หว่าสามห้าอะไรเงี้ยก็เลยจัดการซื้อตั๋วเครื่องบินบินกลับจากภูเก็ตเอ้ยจากสมุยกลับมา
อ๋อ
อ่า
มามาสมัครเลย
อ๋อเหรอตอนแรกอยู่สมุยอยู่
ก็มาก็มาเลย
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นวันสุดท้ายพอดีที่เขาประกาศขยายเราก็เลยแบบอ่ะอ่ะกลับมาก็กลับมาก็ทิ้งงานที่นู่นแล้วก็บินกลับมาสมัครแล้วก็บินกลับไปทำงานต่อที่สมุย
อ่ะ
อีกหนึ่งท่านฮะ
นี่คือนางสาวเชียงใหม่นะจ๊ะ
อ๋อนี่คือนางสาวเชียงใหม่
ใช่นางสาวเชียงใหม่ที่บอกว่าปาดทุกคนเข้ามาเลยห้าคนสุดท้าย
คือยังไง
เขาบอกว่าพี่ดูสัมภาษณ์เยอะแล้วพี่ก็สัมภาษณ์มาหลายรายการจะแอบแอบว่าไม่เคยเจอน้องก็ไม่ได้
ค่ะ
แต่ว่ากลับไปดูย้อนหลังมันแบบคือต้องกลับมาถามอีกวันนั้นอย่างที่บอกคำถามที่หนูตอบอ่ะหนูบอกว่าเอ๊ะฉันตอบดีทำไมไม่มีคนตบมือให้ฉันเลยมันรู้สึกยังไงหนูตอบสิเล่าสิลูกสาวมันเล่าแซะ
อยากรู้วันนี้อยากรู้จริง
คือตอนนั้น
หนูได้ยินคำถามว่าไงวันนั้นลูก
คือคำถามยาวแบบหน้ากระดาษ เอ สี่ ค่ะกะจะแกงนางงามแบบหนูค่ะแต่หนูก็พยายามฟังแต่เขาถามหนูรอบเดียว
เออ เออ
หนูก็พยายามเราก็ได้ยินเขาว่าสตรีข้ามเพศเพศสภาพ
หนูทำไมไม่เหมือนพี่แอมมี่ล่ะ ขอทวนคำถามอีกครั้งค่ะ
เออ
สมัยก่อน
ตอนแรกฉันพูดแบบนั้นเหรอ
ไม่ฉันพูดเล่นนะ
ตอนแรกหนูจะขอทวนคำถามแต่ไม่มีใครทวนคำถามแล้วหนูคิดในใจว่าถ้าเขากลับมาบอกว่าทวนไม่ได้ค่ะหนูก็จะโดนทุบหลังหนูก็จะโดนแกล้งบนเวทีแล้วถ้าโดนอย่างนั้นก็เสียสติค่ะก็เลยบอกโอเคเอาไงเอากันตอบด้วยความมั่นใจค่ะ
เออ ได้ยินวันนั้นว่าไงนะลูกสาวได้ยินว่าไงนะวันนั้นที่เขาถาม
เขาบอกว่าถ้าคุณในฐานะคุณเป็น Miss Universe แล้วก็คุณไปแบบรายการ Reality Show แล้วเขาบอกว่า
อ่า
Miss Universe การประกวดนางงามมาเป็นเหมือนกันดูถูกสตรีเพศคุณจะรู้สึกยังไงแต่วันนั้นได้ยินแบบเพศสตรีข้ามเพศหรือเพศสภาพอะไรเงี้ยค่ะเพราะเขาใช้คำศัพท์แบบเล่นใหญ่นิดนึงก็สร้างความกดดันให้เรา
เออ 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 สับสน
อุ้ยนางเก่ง
นิด
สับสน
เนาะ
หน่อย
เออ
นางเก่งนะ
ค่ะ
ก็เลยตอบเป็น แอล จี บี ที คิว
ใช่ค่ะ
พอตอบตดปุ๊บทำไม
ยิ้มหน้าบานเลยค่ะไม่มี
ทำไมห้องส่งเงียบ
หนูตอนที่หนูเดินกลับที่หนูอย่างเงี้ย
เราพี่ถามเราคิดยังไงตอนที่เขาช็อกฉันตอบดีจนช็อกเลยเหรอ
อ๋อใช่หนูก็คิดในใจว่าตอบดีจนเขาแบบหงายหน้าเหวอกันไปแล้วหนูแบบเอาซียังไง
วันนางเก่งนะ นางเก่งเก่ง
พอลงไปหลังเวทีก็ยังมั่นใจอยู่ค่ะใส่เครื่องเพชรมั่นใจมากไอ้ย่าจะเดินออกไปด้วยความมั่นใจแต่เขาบอกว่าทีนี้ลูกหนูตอบไม่ตรงคำถามเราได้ยินคำถามผิดหรอเราก็รู้สึกว่าเอายังไงโดนแกงแล้วหนึ่ง
เออ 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 ไม่แต่ว่านางอะเป็นคน
หนูมีเพื่อนเป็นกระเทยเยอะใช่ไหม
จริง
นางเรียนวิศวะ
ใช่ไหม
เรียนวิศวะผู้ชายเยอะค่ะ
ไม่มีผู้ชายหมดวิศวะ
เพื่อนเราเป็นผู้ชายหมดเลย
เป็นผู้ชายหมด
แต่ทำไมหนูเหมือนกระเทยจังเลยวะ
คือจริงๆแล้วอะหนูแอบเก็บกดค่ะชีวิตใช้ใช้ชีวิตเยี่ยงผู้ชายมานานค่ะพอได้มาประกวดนางงามได้ปลุกความเป็นผู้หญิงแต่ปลุกมากเกินไปค่ะเลยเป็นแบบนี้
นางรักจังเลยอ่ะ
เออ นางบอกนางเก็บกดมาก
หนูมีแฟนไหมลูก
อุ้ยหนูก็แบบวัยรุ่นนะเนาะนิดนึงค่ะ
หนูไม่ได้อยู่กับกระเทยมาเลย
อยู่บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะมีมีเพื่อนสนิทค่ะเพื่อนสนิทเป็นแม่แม่สอนหนูเดินค่ะ
เออ เออก็เลยติดมา
อ๋อเหรอ
เรียนมาค่ะ
ด้วยอืม
อุ้ยนางเก่งเนาะนางตอบปากต่อคำ
เป็น character นะเออดีน่ารักน่ารัก
เออ อืม
แน่นอนเราขอคุยกับอแมนด้ากันสักนิดนึงอแมนด้าเนี่ยเป็นเด็กคนหนึ่งที่แบบว่าเขาบอกฝ่าฟันมานานหลายต่อหลายเวทีเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะเคยประกวดสิบคนสุดท้ายของ Miss Thailand World
ค่ะ
Miss Grand ภูเก็ตก็เคยทำมาแล้ว
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ Miss Tourism World
ใช่ค่ะ
ก็เคยเคยเป็นมาแล้ว
ใช่ค่ะ
เคยเป็นดารามาในวงการบันเทิงไหม
เคยค่ะ เคย เคยสามปีค่ะ กับช่องช่องเจ็ดอยู่ช่องเจ็ดมา
อืม
อ๋อหนูเคยอยู่ช่องเจ็ดอยู่สามปี
สามปีใช่ค่ะ ใช่
อืม
เล่นละครกี่เรื่องลูก
ประมาณสี่ถึงห้าเรื่องค่ะ ประมาณนั้น
เออแต่ตอนนั้นเล่นละครแล้วทำไมไม่อยากมาเป็นดาราต่ออยากมาเป็นนางงามต่อทำไมพี่ถามหน่อยค่ะ
เออ
หนูมีหนูมีความไฟค่ะ หนูมีความรู้สึกว่า หนูคือหนูใจรักนางงามอะ
อืม
แล้ว Miss Universe พอเขาเปลี่ยนจาก Trump เป็น ไอ เอ็ม จี หนูเห็น
อืม
ค่ะ
ถึงบริบทที่เปลี่ยนไปเขาต้องการแบบ
อ่ะ
strong woman
อืม
อืม
หนูก็เลยปลุกไฟข้างในว่า อุ๊ย อยากลองอีกสักตั้งหนึ่ง
อืม
ใช่ค่ะ
ก็เลยมาไฟเวทีนี้อีกสักครั้ง
นั่นแหละ
ใช่ค่ะไฟอีกรอบหนึ่ง
หนึ่ง อืม
ซึ่งตัวนางเองหนูเรียนจบจากโตรอนโต
ใช่ค่ะ
ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะ
เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
ใช่เกียรตินิยมอันดับ
โอ
นะฮะ
หนึ่งหนูเป็นหนอน
้
อืม
หนังสือค่ะ หนูชอบนั่งอ่านหนังสือชอบเรียนมาก โดยเฉพาะเลขเป็นคน
อืม
อืม
ที่ชอบวิชาคณิตศาสตร์มาก
อืม
หรอ
เห็นไหมล่ะ
ใช่ค่ะ ชอบมาก
แล้ว แล้วในช่วงที่ประกวดเนี่ยได้ข่าวว่าคุณพ่อเนี่ยจริงๆก็มีการรับผ่าตัดอยู่เหมือนกันนะคะแล้วสมาธิเราต้องควบคุมยังไงให้เรายังคงมีสมาธิจนเราได้มงกุฎครั้งนี้
อืม
อืม
จริงๆ คุณพ่อเนี่ยเข้าห้อง ไอ ซี ยู ในช่วงรอบออดิชั่น
อืม
ก็ถ้าใครย้อนกลับไปดูเนี่ยจะเห็นได้จากสีหน้าเลยว่าแบบ มีความกังวล มีความแบบสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว
อืม
แต่ว่าการตั้งสติได้ว่าในสถานการณ์นั้นนะมันยากอยู่แล้วค่ะ แต่เราก็ต้องรู้ว่าเราอยู่ตรงไหน
ค่ะ
คือณจุดนั้นเราต้องตอบคำถามของกรรมการให้ได้
อืม
แต่จะดีดีแค่ไหนเนี่ยมันก็อีกเรื่องหนึ่งแต่เราก็พยายามให้ดีที่สุดค่ะ
อืม แล้วหนูรู้ไหมว่าหนูคือตัวเก่งที่แบบหลายๆคนเขาบอกว่าเนี่ยแหละผู้หญิงคนนี้แหละน่าจะได้เป็น
อืม
จริงๆ มันมีหลายคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวีนาหรือพี่พรฟ้า คือต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยทุกคนแกร่งมากจริงๆ
อืม
อืม
คือมันทุกคนสามารถสวมมงกุฎได้เลย แต่ก็ขอบคุณ ที พี เอ็น ค่ะที่เห็นถึงศักยภาพของด้า
นะ
อืม
จะต้องเป็นตัวแทน
ค่ะ
ของประเทศไทยไปประกวด Miss Universe
ค่ะ
หล่อนก็เคยไปมาแล้วใช่ไหม
ไปมาแล้ว
เออ
ใช่ไหม
แต่ว่าตอนนั้นฉันไม่ต้องกักตัวไง
อ่
เออ
แต่ครั้งนี้อยากจะทราบว่าจริงๆการประกวด
า
Miss Universe ยังจะมีอยู่ไหมคะแล้วถ้าถ้าเป็นไปได้เนี่ยมันช่วงไหนเมื่อไหร่
เออ
ยังไม่มีใครรู้เลย
ใช่ จริงๆ จะบอกว่าได้ไม่รู้กำหนดการเลยค่ะ ก็ต้องรอแถ
อืม
Official ใช่
ลงข่าวใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าคิดถ้าคิดนะคะ
อืม
อาจจะเป็นช่วงต้นปีหน้าไหมคะ
อ่าเห็นอันนี้ขออนุญาตนะคะ ตามข่าวอยู่
ค่ะ
อืม
ก็คือมีเป็นไตรมาสแรกของปีหน้า ซึ่งหมายความว่า
ค่ะ
หนึ่งถึงสาม เดือนแรกของปีหน้า
ค่ะ
น่าจะเป็นช่วงที่จัดประกวด แต่ว่าน่าจะต้องรอดูสถานการณ์โควิดทั้งหมดก่อนค่ะ
ใช่ค่ะ
เออไม่แน่อาจจะมีเซอร์ไพรส์จะมีโอกาสที่มาจัดที่เมืองไทยไหมลองถามถามพี่ปุ้ยยัง
ใช่
อุ้ยยังเลยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวลองถามดูไม่งั้นจะมันมากเลยนะคะ
เออ เออ
ใช่
นางเป็นคนที่มุ่งมั่นเนาะ
แต่นางงามคนอื่นต้องกักตัวเหรอ
ก็มาบ้านเรามันก็แป๊บเดียวบ้านเราปลอดภัยมาได้เออ
ที่ จริงๆนางเป็นคนมุ่งมั่นเนาะเป็นดาราอยู่แล้วอยู่ดีก็หยุดเป็นดาราไปประกวดนางงาม
เรียนก็เรียนเก่งอ๋อ
เรียนก็เรียนเก่งตอนนั้นเล่นละครทั้งห้าเรื่องแล้วด้วย
ค่ะ ชอบนางงาม
เออก็เลยมาประกวดอีกรอบหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ให้กลับไปเล่นละครอีกเอาไหม
ก็จนได้
ก็ได้นะคะ แล้วแต่ผู้ใหญ่จะเอ็นดูได้ค่ะ
เออ เนี่ยช่องเนี้ยละครเยอะนะรายการด้วยอ่ะถามอีกหนึ่งคำถามถามน้องวีนาดีกว่า
ค่ะ
ตอนที่จับมือเห็นว่าพอตอนที่จับมือ
อืม
วีนากับแมนด้าจับมือกันอยู่
ค่ะ
ก็เห็นมีพูดคุยกันพี่อยากรู้ว่านอกจากที่บอกว่าแบบเออถ้าไปถ้าได้ไปจักรวาลอ่ะฝากด้วยนะตอนนั้นคิดอะไรอยู่
ตอนนั้นตื่นเต้นนะคะคิดแบบว่าจับบีบมือกันแน่นเลยสิ่งที่คิดก็คือว่าแบบเมื่อไหร่จะประกาศสักทีทำไมมันนานจังเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วตอนนั้นจำได้เลยว่ากั้นน้ำตากันอยู่สองคนคือแบบพูดไปเนี่ยเสียงแบบสั่นเครือทั้งคู่ค่ะ
เออ ก็เลยบอกอย่างนั้นจริงๆเลย
ใช่ค่ะ
บอกจริง
แล้วแมนด้าตอบวีนาว่ายังไง
เหมือนกันนะวีนาแล้วก็คิดในใจเหมือนกันว่าพี่พีเคนานจังเลย
แต่ว่าปีเนี้ยเขาไม่มีประกาศลงประกาศแล้วเขาประกาศชื่อแล้วเขาไม่ประกาศหมายเลขด้วยเขาบอกว่าอแมนด้าแล้วดูอ่ะหันมาตกใจ
ใช่หนูก็งง
ไอ้ที่ตกใจตกใจว่าเราเป็นรองเหรอเราเป็นเป็นมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ตอนนั้น
ตกใจทุกสิ่งอย่างค่ะตอนนั้นคือจะบอกว่าสติคือไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วก็คือแบบฮะเกิดอะไรขึ้นแบบอะไรอะไรวีนาก็เข้ามาบอกว่าอแมนด้าอย่าเพิ่งร้องเดินไปก่อนแบบ
เออ
ดีใจใช่
แสดงว่าไอ้สงครามนางงามมันไม่มีหรอกแสดงว่านางงามทุกคนก็รักกันจริงๆใช่ไหม
แล้วประเด็นคือฉันชอบน้องข้างหลังอ่ะคือน้องเขาแบบ
ซามีน่าไง
คือน้องเขาแบบว่าคือเขามีความจริงใจให้กับเพื่อน
ฉันดูเขาสัมภาษณ์อยู่ว่าที่ที่เอายาดมมาดมไม่ใช่อะไรนะเฮ้ยพรุ่งนี้จะไปทำงานยังไงดีเขาบอกเงี้ยเออ
คือเขาเอ็นดูเขาดีใจกับเพื่อน
ก่อนแล้ว
มากเลย
ยังมีเรื่องนางงามอีกมากมายจะกลับมากันฮะขอเบรกแป๊บเดียวค่ะ เอาโซฟาออกไหม
สนับสนุนโดยง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่งอยู่คู่ครัวไทยมากกว่า หกสิบ ปี
แฉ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 สดสดแฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดโอ้สี